ห่มผ้าพระธาตุวัดเหมืองแดง อำเภอแม่สาย
อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุป
ปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรบุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติ
สวาก
ขาโต
ภะคะ
วตาธัมโมสันทิริโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาภูวินยูหิติ
ปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะทิทาง
จัตตาลิบุริสยุคานิอาถบุริสโบคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ผู้นายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกาลานิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสติ
นำพาภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
เตจิวรานิ
เตจิวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
เตจิวรานิ
เตจิวรานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหานตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
ตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระพุทธองค์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระพุทธองค์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าห่มพระธาตุ
ผ้าห่มพระธาตุ
ถวายเป็น
ถวายเป็น
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
เพื่อสืบทอด
เพื่อสืบทอด
พระศาสนา
พระศาสนา
เจริญบุญกุศล
เจริญบุญกุศล
ในธรรม
ในธรรม
จะลงคุณงามความดี
จะลงคุณงามความดี
ทำนุบำรุง
ทำนุบำรุง
พระศาสนา
พระศาสนา
ส่งเสริมคนทำดี
ส่งเสริมคนทำดี
สืบพระศาสนา
สืบพระศาสนา
ส่งเสริมตนเองทำดี
ส่งเสริมตนเองทำดี
เจริญธรรม
เจริญธรรม
ปฏิบัติธรรมะ
ปฏิบัติธรรมะ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
พระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
และเผยแผ่ธรรมะ
และเผยแผ่ธรรมะ
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
ก็ต้องมาห่มมาพวกนี้จะได้เข้า
ค่ะ
ต้องเดิมแล้วก็ค่อยกัน เพราะว่า หนึ่งเรา รอบตัวกัน
เอา ลุมเนี่ยนะอาจารย์
อ่าลุมลุมสุดเนี่ยอ่า เดี๋ยวเอาจ้อนกันเพราะว่ามันมีสลิง อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้คือต้องเอาจ้อนกันใช่
เปลี่ยนได้
นะ มันมันต้องมาเกยกันนะเพราะมันมีสลิง
เอาตั้งลุ่มเข้าไป เดี๋ยวได้ตาเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไป
ไปรอบคนดังมัน เอาเรื่องเข่งๆ
อ่านี่ดึงเข่งละ
เอาเอาขอบลุ่มอะขอบ
ขอบขอบลงนะขอบปวดนะ
ขอบขอบล่างขอบล่าง
ขอบล่าง
ขอบล่างครับผม ขอบล่าง อันนี้แค่ว่ากัด อ๋อ
ครับ เอ๊ะยังไม่เก็บนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเดี๋ยว เข้าไปกินข้าว เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวด้วย เอาขาหมูไม่มีเหลือ เอาก็นั่นน่ะเผื่อ เดี๋ยวมึงมึงอย่าเพิ่งกลับอ่ะสองคน เดี๋ยวเราจะเข้า
วัดวิวัฒน์นี่คือเจ้าอาวาสวัดดอยตุง
อ๋อ
อ่าอ่าเป็นตำแหน่งนะครับนครเนี่ยคือเนี่ยอ่าอันนี้ชื่อเจ้าอาวาสชื่อวงเล็บแสงบุญมาสองเมืองท่านชื่อท่านชื่อพระสองเมือง
เรียบร้อยแล้วถวาย
อยู่ในอกอ่าขอโทษสวรรค์อยู่ในอกมอนรกอยู่ในใจหม้อไฟแดงอยู่ที่ปาก อ่าความทุกข์ยากอยู่ตีตีนตีมืออ่าอันนี้กำกำกำบักกำนาว่าไว้นะครับ นะ เอ่อ อ๋อขอยล่าด้วยโอ้โห อันนี้คณะจากเชียงใหม่สันกำแพงนะ
เอ๊ะยืนแล้วคู่สร้างคู่สมนี่หว่า
ไอ้ยา ไอ้ยาได้ไหมแล้วโอ้โห ต่างคนต่างยิ้มเลย
พวกพวกนี้เขาบอกไม่รับแต่ไม่ปฏิเสธ
นี่
อ้าวถ่ายให้เขารูปหนึ่ง
อ่าถ่ายรูปหนึ่ง